สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 9 กันยายน 2565 นะคะ กับร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอสินค้าเข้าใหม่ล่าสุดของร้านเราเลยนะคะ เป็นโครงรถไถนาเดินตามนะคะ รุ่นสยามคูโบต้า NC131 นะคะ เสื้อ FCD นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์กลางนะคะ ราคานะคะ 18,000 บาทนะคะ 18,000 บาทนะคะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้นะคะ นานๆทีเราจะได้สยามคูโบต้าเข้ามานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รีบโทรเลยนะคะ 0946022291 นะคะ ร้านเราอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงนะคะ จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หรือว่าจะทักไลน์แม่ค้ามาได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ คันนี้นะคะสำหรับสยามคูโบต้าคันนี้นะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคา 18,000 บาทนะคะ เสื้อ FCD นะคะ เกียร์กลางนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลองดูสีสันพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้นะคะ ราคา 18,000 บาทนะคะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 0946022291 นะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะคะ ค่าขนส่งคิดตามระยะทางเลยนะคะ ระยะทางกิโลละ 10 บาทนะคะ ระยะทางกิโลละ 10 บาทนะคะสำหรับค่าขนส่งนะคะ เป็นจังหวัดใกล้เคียงกำแพงเพชรทางร้านจะจัดส่งเองนะคะ บวกแค่ค่าน้ำมันนะคะ ถ้าเป็นคนละภาคจะจ้างเป็นรถขนส่งเอกชนไปนะคะ สนใจรีบโทรเลยนะคะ 0946022291 นะคะ เบญจวรรณนะคะ หรือว่าจะทักเพจของเราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ นานๆทีจะได้เข้ามานะคะสำหรับสยามคูโบต้านะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ 9 กันยายนนะคะ 2565 นะคะ ติดตามฝากกดติดตามใน YouTube แม่ค้าด้วยนะคะ เบญจวรรณอยู่คล้ายนะคะ ถ้ามีสินค้าเข้ามาใหม่ก็จะได้แจ้งเตือนกันนะคะ ดูได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะ ราคา 18,000 บาทนะคะสำหรับสยามคูโบต้าคันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ